EP นี้จะพาทุกคนมาบุกหัวหินทินมีหอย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 ขอร้องเพลงหน่อยได้ปะโอทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ทองอยู่ในทะเลนะคะ วันนี้เราก็เดินทางมาที่หัวหินค่ะ เรามาพักที่ยานานะคะ เสียงมันอาจจะก้องนิดนึงนะคะทุกคนค่ะเพราะตอนนี้ขี้ไปพากไปค่ะ เพื่อไม่ให้นะคะ ทุกคนเนี่ยได้รอคอยรอยคอกันนานนะคะฉันก็นั่งขี้ไปด้วยพากไปด้วยอุ้ยสุนทรียภูมิไม่ไหวค่ะทุกคนจ๋าอ่ะเราเดินทางเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนั่งรอนะคะ อีพ่อเนี่ยเช็คอินเข้าค่ะทุกคนโอ้ยบรรยากาศนะคะ ก็สวยสดงดงามอร่ามแท้แลตะลึงอบอุ่นอบใจนะคะ ไปด้วยแบบว่าการประดับตกแต่งคริสต์มาสคริสใจค่ะ และนี่ก็คือสองสาวน้อยกอยใจแม่แล้วเขาก็จะมีน้ำมาเสิร์ฟนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นน้ำอัญชันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจน้องนันโนลองชิมสิลูกดูหน้าลูกน้องโนบอกแม่หนูไม่รู้ว่าน้ำอะไรอะมันจะหวานๆนิดนึงอะแม่ แต่ไม่ใช่น้ำส้มแน่นอนอ่ะแล้วฉันก็กึบเข้าไปฉันว่าน้ำอัญชันนะใครรู้ช่วยบอกทีขนาดกูแดกเองกูยังไม่รู้เลยแล้วใครจะรู้กับกูล่ะอัญชันแหละพอเสร็จแล้วนะคะ พี่เขาก็พาไปที่พักค่ะ วันนี้เราก็ได้ห้องพักนะคะโอ้ยจะเอาไปซื้อหวยแหละ แต่ไม่บอกพวกแกหรอกว่าเลขอะไรเดี๋ยวเลขเคลื่อนแต่ฉันจะซื้อรัฐบาลนะซื้อรัฐบาล100 เดียวที่เหลือไปใต้ดินโต๊ะเต็งหมดเลย <laughs> พูดเล่นตำรวจตอนนี้รอหน้าที่พักแล้วนะจ๊ะแล้วเดินทางมาถึงห้องของเราแล้วค่ะอุ้ยอย่าถ่ายเห็นห้องนะอย่าถ่ายเห็นตัวเลขนะเดี๋ยวพวกนี้ไปซื้อหวยเดี๋ยวเลขกูเคลื่อนนั่นไม่เห็นจริงด้วย <laughs> อ่ะเดินเข้ามานะคะก็จะเห็นสระว่ายน้ำนะคะประมาณ2ไร่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในที่พักกันนะคะว่าจะสวยสดงดงามอารามแท้แรตะลึงนะคะคำนี้ต้องมาทุก EP กูก็งงมากนะคะ เปิดเข้ามานะคะก็จะเจอโต๊ะค่ะนะคะโต๊ะนี้นะคะก็สามารถนั่งเขียนหนังสือนะคะหรือทำกับข้าวก็ได้ค่ะมีทีวี1ตัวนะคะทางโซนนู้นจะเป็นห้องนะคะ รับประทานอาหารอีจอยมึงจะขี้ไปกินข้าวไปไม่ได้นะ และนี่ก็คือเตียงค่ะนะคะประมาณ 18 ฟุตนะคะนอนได้ 18 คน แล้วก็มีโซฟานั่งเล่นหรือจะทำเป็นเตียงนอนก็ได้นะคะ แต่คาดว่าจะเป็นเตียงนอนของอีพ่อแต่ตอนนี้นะคะน้องนานีจองแล้วค่ะบอกว่าหนูอยากนอนตรงนี้ค่ะเพราะว่านอนบนเตียง3คนอ่ะมันรู้สึกเบียดเอาจริงนะฉันก็อยากไปนอนเตียงนั้นเหลือเกินโอ้โหมันเบียดเสียดไม่ไหวต้องมีคนตกเตียงสักคนคืนนี้นะคะแล้วจะพาทุกคนเนี่ยเข้ามาชมบรรยากาศนะคะ ในห้องน้ำห้องใจใหญ่อะไรขนาดนี้กูงงมากนะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอนี่ค่ะกำมังตั้งอยู่นะคะกลางห้องน้ำกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เอาไว้ตกแต่งหน้าตาให้สวยสดงดงามอร่ามแท้และตะลึงคอมเมนต์มาหน่อยว่าฉันใช้คำนี้ไปกี่รอบแล้วนะคะ และนี่ก็คือตู้เสื้อผ้าไม้นะคะ เป็นไม้สักนะคะ สักอะไรก็ไม่รู้น่าจะสักยันต์9ยอดนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วน้องนันโนก็ลองมานั่งนะคะว่าอู้แม่ใหญ่มากเลยโต๊ะเครื่องแป้งน้องโนบอกขอนอนได้ไหมล่ะ แล้วนี่ก็คือเตียงค่ะเดี๋ยวน้องนันโนจะลองพิสูจน์ความนุ่มนิ่มนะคะว่านิ่มจริงไหมน้องโนบอกว่าอยากจะนอนแล้วแม่เพราะเหนื่อยมาก แล้วก็ฉันก็ขนนะคะพวกสกินแคร์แบรนด์ชลิโมนมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโสมล้างหน้าคู่หูหน้าใสกันแดดหน้าเด้งนะคะแม้กระทั่งนะคะโลชั่นผิวกายสบู่อาบน้ำแล้วก็เซรั่มปลูกผมมาหมดค่ะ ไปที่ไหนก็ต้องพกไปห่างไม่ได้เลยเพราะใช้ดีจริงไม่จกตาค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะสองสาวเนี่ยจะไปเล่นทะเลค่ะมาทะเลก็ต้องไปเล่นทะเลจะมาเล่นสระว่ายน้ำอยู่ในห้องอย่างเดียวมันไม่ได้ค่ะ แล้วที่พักที่นี่นะคะเขาก็ติดชายหาดทะเลค่ะ เดินลงไปก็คือแบบอู้ว่ายน้ำป่อมแปมท่าผีเสื้อนะคะตีลังกาแปดตลบได้เลยค่ะ ได้เวลาเดินไป ทะเลกันแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราก็ซื้อพวกกระบะตักทรายอะไรอย่างนี้มาด้วยนะคะเพราะลูกสาวน้อยกอยใจของฉันเนี่ยชอบมากเล่นทรายตักหอยตักปูนะคะริมทะเลนะคะอ่ะเดินไปค่ะประมาณ5 นาทีก็น่าจะถึงแล้วนะคะระหว่างทางนะคะก็มีนี่ค่ะธรรมชาติธรรมใจเถาวงเถาวันเคี้ยวโคตรที่งดเงี้ยวนะคะตามกำแพงค่ะไม่มีใครถ่ายให้ก็ถ่ายตัวเองเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ากูมาด้วยนะคะเป็นทุกอย่างแล้วเป็นทั้งตากล้องด้วยนะคะเป็นคนตัดต่อด้วยก็เป็นคนพากย์คลิปด้วยนะคะมาเที่ยวยังไงให้เหนื่อยนะคะมาเที่ยวแบบกูไงคะ <laughs> ไม่ได้พักเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวตัดคลิปเดี๋ยวพากย์คลิปล่าสุดขี้ไปพากย์คลิปไปแล้วด้วยนะคะฉะนั้นส่งกำลังใจให้หน่อยฝากขอจอขอใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาหน่อยนะแล้วถามจริงๆนะตอบจากใจนะไม่โกหกดูจบไหมคะยาวขนาดนี้นึกออกปะโอ้โหยาวมากทุกวันนี้กูนึกว่ากูถ่ายละครสั้นค่ะไม่คิดว่ามาทำคลิปหรือ vlog อะไรเลยนะละครสั้นชัดๆเกือบ10 นาทีเนี่ยเกือบทุก EP แล้วดูสารแหน่ใส่รองเท้าส้นสูงมาเดินชายหาดกระแดะกระแดะไม่ไหวค่ะแล้วแต่งตัวนะคะเดี๋ยวดูชุดกูนะคะโอ้โหแวววับจับตาวาววับจับใจเลยนะคะแล้วก็มีน้องหมาค่ะเพื่อนอีไข่มุกปะเนี่ยอุ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะเขามาเล่นกับอีพ่อกับน้องนาโนแหละแล้วน้องนาโนเนี่ยเขาก็ชอบน้องหมาชอบสัตว์ชอบแมวอยู่แล้วเขาก็เล่นกับน้องใหญ่เลยค่ะแต่น้องเชื่องน่ารักมากไม่ดุร้ายด้วยนะคะน้องนึกว่าอาหารแน่เลยในถุงอะ <laughs> ไม่ใช่ลูกอันนั้นมันแบบว่าเอาไว้ตักทรายเล่นและนี่ก็คือข่าวอะไรก็ไม่รู้ว่าแต่เขารักฉันไหม ฉันไม่รู้แต่ที่รู้ว่าฉันรักเขามากมาหนึ่งบทเพลงค่ะทุกคนจ๋าและได้เวลาตักทรายแล้วนะคะทุกคนจ๋าและนี่ก็คืออุปกรณ์ที่น้องนานินาโนเนี่ยชอบมากเลยค่ะถือคนละชิ้นสองชิ้นมึงดูกูแต่งตัวดิ เหมือนมาทะเลปะแต่งตัวส้นตีนอะไรไม่ได้เข้ามากนะคะแต่งตัวแต่ละวันทุกวันนี้เหนื่อยกับการแต่งตัวตัวเองมากแต่งตัวยังไงให้ดูแปลกแต่งตัวอย่างกูค่ะนะคะใส่ชุดแบบเงาวับเหมือนตัวเหี้ยมาเลยนะคะแล้วก็รองเท้าส้นตึกเหมือนใบหยกมาเดินริมชายหาดถึงว่ามีแต่คนมองนะคะเขาคงคิดในใจว่าอีดอกแต่งตัวเหี้ยอะไรใส่รองเท้าอะไร <laughs> กูได้ยินค่ะบอกกูเก่งนะคะแล้วก็ได้เวลาแล้วค่ะอีพ่อเขาก็เป็นตากล้องนะคะจะถ่ายแต่รูปไม่เคยถ่ายกูเลยนะคะกูมาเที่ยวไม่เคยมีคลิปไม่เคยมีรูปนะคะต้องถ่ายเองเท่านั้นจ้านะคะปวดรักไง <laughs> อ่ะได้เวลานะคะมานะคะสอดส่องชีวิตสองสาวแล้วนะคะสองสาวเราเรื่องอันนี้คือน้องนันนินะคะทุกคนจ้านานๆก็จะเห็นน้องนันนิออกกล้องนิดนึงนะคะกระทืบไลค์กระทืบแชร์รัวๆไปเลยจ้าน้องนันนิเนี่ยเขาก็มาเก็บบรรยากาศที่ทะเลนะคะทริปนี้น้องนันนิอยากมาที่สุดค่ะเป็นคนบอกแม่หนูอยากไปเที่ยวทะเลค่ะอ่ะอีแม่ก็จัดให้ไม่เคยขัดลูกอยู่แล้วนะคะขอแค่ลูกเป็นคนดีนะคะสีปิ่นเกล้าแม่ก็ happy กระดีกระดาแล้วค่ะทุกวันนี้แม่ไถนานะคะส่งลูกเรียนนะคะแล้วก็พาลูกเที่ยวค่ะแล้วก็ทำศัลยกรรมค่ะทุกคนจ๋าและนี่ก็บรรยากาศทะเลนะคะตอนประมาณ6 โมงเย็นและลูกดิฉันเล่นไม่เลิกค่ะเพราะสนุกสนานเฮฮาปาจิโกะมากนะคะตักหอยตักปูตักปลาลูกหลานใครเป็นอย่างนี้บ้างมาเที่ยวทะเลเนี่ยชอบมานั่งตักทรายนะคะแล้วอุปกรณ์ต้องมาครบนะจ๊ะเขาสนุกนะคะลูกมีความสุขอีพ่ออีแม่ก็มีความสุข happy กระดีกระดามีแรงไปไถนาเพิ่มเพื่อหาเงินมา support ลูกในการเที่ยวเดี๋ยวพอเราตักทรายเล่นน้ำทะเลอะไรเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแต่วันนี้เราขับรถมา3 ชั่วโมงมันเหนื่อยมากแล้วฉันตื่นตั้งแต่ตี 4:30อะแกอ่อนเปลี้ยเพลียแรงวิญญาณจะกลับนรกอยู่แล้วตอนนี้นะคะเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะกินอาหารเย็นนะคะกันที่โรงแรมนี่แหละแกไม่ไปไหนแล้วนะคะแต่ว่าตกดึกเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดนัดเดินตรงไหน ไหนบอกว่าเหนื่อยใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้อยู่แล้วไหนๆก็มาเที่ยวแล้วนะคะจะได้มีคลิปมีคอนเทนต์เนี่ยให้ทุกคนได้ดูกันด้วยประหนึ่งว่าทุกคนขี่คอจะมาเที่ยวโดยไม่เสียเงินสักบาทนั่งดูนั่งฟังสวยๆตัวกูเหนื่อยอยู่คนเดียวค่ะนะคะอ่ะกลับที่พักก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะลูกสาวฉันเนี่ยกางเกงเปียกแล้วค่ะไปเปลี่ยนกางเกงก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดินมารับประทานอาหารนะคะทุกคนจ๋าวันนี้นะคะก็ขอลง EP นี้เป็น EP สุดท้ายนะคะเพราะว่า EP ต่อไปขอลงพรุ่งนี้กูตัดไม่ไหวแล้วค่ะวิญญาณจะหลุดจากร่างแล้ว EP ต่อไปนะคะก็จะพาทุกคนไปนั่งกินอาหารริมทะเลนะคะบรรยากาศดีมากแล้วก็จะพาไปเดินตลาดนัดกลางคืนและฝากทีๆอีก2ช่องของจอยด้วยคอนเทนต์สนุกเหมือนกันจอยจี้69สำรอง1และจอยจี้69สำรอง2ไปกดติดตามนะคะส่วนใครอยากสั่งสกินแคร์ไปกดที่ช่องนั้น